ในยุคเริ่มต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ สนามมวยนี่มีขึ้นเป็นครั้งแรก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง ปฐมเหตุเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด มีเรือกำปั่นฝรั่งเศสเข้ามาทอดสมอถึงกรุงเทพ น้องชายนายกำปั่นเนี่ยเป็นนักมวยฝีมือดี ตระเวนท้าชกแบบมีเงินเดิมพัน กินเงินฝ่ายแพ้มาหลายเมืองแล้ว ที่แวะมาเมืองบางกอกก็เพื่อขอประลองฝีมือกับยอดนักมวยเมืองไทยดูบ้าง กรมพระราชวังบวรสมเด็จพระอนุชาธิราชได้กราบทูลรัชกาลที่หนึ่งว่า หากไม่รับคำท้าฝรั่งต่างชาติก็จะดูหมิ่น ว่าพระนครนี้หาคนดีมีฝีมือไปสู้ไม่ได้ ข้าพุทธเจ้า ขอรับแต่งนักมวยไปเอาชนะฝรั่งให้จงได้ ตกลงรับท้าพนันโดยวางเดิมพันเป็นเงินห้าสิบชั่งอันเป็นเงินจำนวนมากในสมัยนั้น ฝ่ายไทยก็คัดเลือกได้หมื่นผลาญจากวังหน้านั่นเอง เพราะว่าเป็นนักมวยฝีมือดีกว่าใครในพระนคร สมเด็จพระราชวังบวรก็คือวังหน้า ก็มีพระดำรัสให้เอาเชือกมาขึงไว้ เป็นสนามมวยอยู่ทางด้านตะวันตกของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ถึงวันกำหนดขึ้นชกเดิมพันห้าสิบชั่ง ฝ่ายไทยมีผู้คนแห่มาเป็นสักขีพยานกันล้นหลาม ฝ่ายฝรั่งก็ยกพวกมาเชียร์กันทั้งเรือกำปั่น รัชกาลที่หนึ่งกับสมเด็จพระอนุชาธิราชก็ทรงทอดพระเนตรอยู่ในพระพลา พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพาร เนื่องจากรายการมวยครั้งนี้เป็นคู่มวยสำคัญที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มาได้หกปี พอขึ้นสังเวียนโรมรันกันจริงๆนักมวยฝรั่งไม่ได้มีชั้นเชิงแพรวๆอะไร ตั้งหน้าแต่ล้วงจับกระดูกไหปลาร้านักมวยไทยเพื่อจะจับหักอย่างเดียว โดนหมื่นผลานยอดนักมวยไทยปล่อยอาวุธประจำกายเข้าใส่จนย่ำแย่ ฝ่ายนายกำปั่นเห็นน้องชาย จับไหปลาร้านักมวยไทยหักไม่ได้สักที ก็เลยเข้าไปช่วยเอามือผลักหลังหมื่นผลานไว้ไม่ให้ถอยหลบหลีก กรมพระราชวังบวรซึ่งพม่าข้าศึกให้ฉายาว่าพระยาเสือ ทอดพระเนตรเห็นอย่างนั้น ก็ทรงออกจากพลับพลายกพระบาทถีบนายกำปั่นผู้พี่กระเด็นออกจากเวที ฝ่ายบรรดาแฟนมวยเห็นฝรั่งตุกติกเล่นนอกกติกาก็กรูกันเข้ามายำฝรั่งสองพี่น้องจนหมอบคาเวที ลูกเรือต้องหามกลับกำปั่นไป รัชกาลที่หนึ่งท่านก็ทรงพระเมตตาให้หมอนวดหมอยาไปพยาบาลสองฝรั่งถึงเรือกำปั่น จนทุเลาลงแล้วก็กราบถวายบังคมลาชักใบเรือแล่นออกทะเลอย่างร้าวระบม หลังจากเหตุการณ์ครั้งปฐมเริ่มแรกในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังมีการทำสนามมวยขึ้นที่สวนลุมพินี ให้นักมวยขึ้นชกชิงเงินรางวัลไม่ว่าจะเป็นไทยกับไทยด้วยกันเองแล้วก็ไทยกับชาวต่างชาติ แต่ยังไม่พัฒนาถึงขั้นเป็นอาชีพ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อันเป็นยุคแรกของเวทีมวยราชดำเนินซึ่งเปิดเป็นสนามชกมวยใหม่ๆบรรดานักมวยที่ขึ้นเวทีในเมืองหลวงสามารถ ยึดเป็นอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวได้เพราะว่าเรียกคนดูให้แห่เข้าไปเบียดเสียด ในชามอ่างยักษ์ริมถนนราชดำเนินเป็นเรือนหมื่น เก็บค่าดูได้เป็นกอบเป็นกำแบ่งจ่ายเป็นค่าตัวนักมวยได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ ในสมัยนั้นนักมวยจะตัวใหญ่ ขึ้นชกในรุ่นมิดเดิลเวท หนึ่งร้อยหกสิบปอนด์เล็กลงมาก็รุ่นเวนเตอร์เวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ แฟนมวยนิยมมวยรุ่นใหญ่เพราะว่าอาวุธหนักหน่วงเตะเข้าเป้าแต่ละทีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวได้ยินถึงคนที่อยู่นอกสนาม กำปั้นหนักยังกับพเนินเหล็กชกปลายคางตูมเดียวสลบทันตาเห็น ยอดมวยยุคนั้นได้แก่สุขปราสาทหินพิมาย ประยุทธ์อุดมศักดิ์สุรชัยลูกสุรินทร์สมเดชยนตรกิจเป็นต้น ในบรรดายอดมวยแห่งยุคที่โดดเด่นถึงขั้นยอดมวยไร้เทียมทานเหนือกว่าใครเพื่อนก็คือสุขปราสาทหินพิมาย เก่งกาจ จนขึ้นคานหาคู่ต่อกรไม่ได้อยู่พักใหญ่ ทั้งที่หันมายึดอาชีพนี้ตอนอายุปาเข้าไปตั้งสามสิบสี่ปีแล้วซึ่งถือว่าแก่มากสำหรับนักมวย เนื่องจากสมัยหนุ่มนี้สุขทำผิดกฎหมายต้องใช้ชีวิตในคุกสลายปี สุขปราสาทหินพิมายมีร่างกายแข็งแกร่งเกินวัยทรหดบึกบึนยิ่งกว่านักมวยรุ่นน้อง อาวุธแม่ไม้มวยไทยหนักหน่วงทุกลูก อาวุธถนัดก็ได้แก่หมัดพเนินเหล็กและศอกสั้น แผนการชกมีอย่างเดียวคือเดินหน้าฆ่ามัน ขึ้นสังเวียนไม่กี่ครั้งก็ทำท่าจะไร้คู่ต่อต้านเสียแล้ว จนได้สมญาว่ายักษ์สุข ทางเวทีต้องยอมดึงยอดมวยในอดีตซึ่งหยุดชกไปนาน ก็คือสมานดิลกวิลาสมาปราบยักษ์สุข สมัยนั้นสนามมวยราชดำเนินยังไม่มีหลังคาหน้าสนามมีต้นหูกวางปลูกเป็นแถวเรียงรายหลายสิบต้น วันขึ้นชกก็มีแฟนมวยตีตั๋วแห่เข้าไปเป็นสักขีพยานจนสนามแทบแตก แฟนมวยที่เข้าไม่ได้ก็ปีนต้นหูกวางเพื่อจะดูมวยฟรีจนยั้วเยี้ยไปหมด ผลการชกคืนนั้น สมานใช้ความเก๋าสยบความหนักหน่วงไม่ได้เลยโดนยักษ์สุกบุกเขาถล่มแทบจะวางวาย ถึงแม้จะเพลาการบุกในยกสุดท้ายก็ยังชนะสมานไปอย่างขาดลอย หลังจากนั้นทางเวทีเห็นว่า สมานเนี่ยแขวนนวมไปนานจนสนิมจับเผลอะแล้ว ก็เลยหันไปดึงยอดมวยรุ่นใหญ่ เจ้าของฉายาซ้ายปรมาณูคือสมพงษ์เวชสิทธิ์ ซึ่งเคยไปสร้างชื่อในแบบมวยสากล คว่ำยอดมวยสิงคโปร์ไปหลายรายให้มาช่วยถล่มยักษ์สุกด้วยซ้ายปรมาณูเป็นการสกัดดาวรุ่ง การชกครั้งใหม่นี้ย้ายไปที่เวทีชั่วคราวในสนามสุพชลาไสย เพราะว่ามีแฟนมวยอยากดูมืดฟ้ามัวดินเกรงสนามมวยราชดำเนินจะรับไม่ไหว แต่พอขึ้นเวทีชกกันจริงๆสมพงษ์ซึ่งหนุ่มกว่าสู้ยักษ์แก่ไม่ได้เลยซ้ายปรมาณูอันลือลั่นไม่สะเทือนซางโดนยักษ์สุกบดขยี้อย่างไม่ปราณีโดนกรรมการจับแพ้ในยกสาม การชกหนนี้ทำให้ยักษ์สุกได้ฉายาใหม่ว่ายักษ์ผีขโมด จากเชิงชกชนิดเดินหน้าฆ่ามันอันสุดโหด แต่ผลจากการชกคราวนั้นก็เป็นเหตุให้ยักษ์สุกปราสาทหินพิมาย กลายเป็นยอดมวยขึ้นคานต้องหยุดชกไปเป็นปีๆ เมื่อย้อนกลับมาขึ้นเวทีอีก ฉายายักษ์สุกจึงเปลี่ยนเป็นลุงสุกหรือว่าปู่สุกไปเสียฉิบ ไม่แข็งแกร่งเหมือนกับช่วงแรกๆเริ่มรู้จักคำว่าแพ้กับเขาบ้าง การพ่ายแพ้ครั้งแรกเป็นการแพ้คะแนนสุรชัยลูกสุรินทร์ จากนั้นกลับมาแก้มือก็ชนะน็อกสุรชัยได้ถึงสองครั้ง แล้วรู้จักคำว่าแพ้น็อกคำรบแรกให้แก่ชูชัยพระขันชัยเจ้าของฉายาเทพบุตรสังเวียน ซึ่งต่อมาได้แสดงเป็นพระเอกหนังไทยหลายเรื่อง นายยักษ์ผีขโมดประกาศแขวนนวมหลังจากยอมแพ้ลิงลมชวีวงยกสุดท้ายเพราะสังขารไปไม่ไหวตอนนั้นอายุแกปาเข้าไปตั้งสี่สิบห้าปีแล้ว จนแฟนมวยเรียกกันติดปากว่าปู่สุข มวยเอกโคราชที่เป็นขวัญใจแฟนมวยถัดจากสุขปราสาทหินพิมายก็คือประยุทธ์อุดมศักดิ์ ซึ่งเป็นมวยรูปร่างดีคล่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอกอาวุธเด็ดก็คือหมัดขวามหาประลัยเคยกล่อมคู่ชกหลับไหลมานักต่อนัก แล้วก็เป็นนักชกผู้มีน้ำใจนักกีฬาบางครั้งถึงกับออมมือให้เมื่อเห็นอีกฝ่ายหมดทางสู้ จนมีฉายาว่าสุภาพบุรุษจากที่ราบสูง ได้รับความชื่นชมจากแฟนมวยตลอดกาลไม่ว่าชกแพ้หรือว่าชนะ แต่ไม่มีโอกาสประมือกับสุขปราสาทหินพิมายทั้งที่เป็นมวยยุคเดียวกันเนื่องจากเป็นคนโคราชเหมือนกันรักแล้วก็นับถือกันเป็นการส่วนตัว ประยุทธ์เริ่มชกตั้งแต่สมัยเวทีราชดำเนินยังไม่มีหลังคา เคยเป็นแชมป์รุ่นใหญ่ถึงสองวาระ ครั้งหลังๆแพ้ยอดมวยรุ่นน้องอย่างดาวทองสิงหพลบ ซึ่งเคยเอาชนะมาแล้วเพราะอายุมากสังขารไม่อำนวยให้ปล่อยอาวุธได้ดังใจ ก็เลยประกาศแขวนนวมไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย กึ่งพุทธกาลพอดี ฝากชื่อเสียงไว้ในความทรงจำของแฟนมวยรุ่นเก่ามาตราบเท่าทุกวันนี้ ยอดมวยเจ้าของฉายาซ้ายฟ้าผ่าสมเดชยนตรกิจ เป็นอีกคนหนึ่งที่แฟนมวยรุ่นเก่ากึกยกนิ้วให้เพราะหมัดหนักจริงๆชกโดนใครจังๆตูมเดียวกรรมการไม่ต้องเสียเวลานับขึ้นเวทีทุกครั้งมีแฟนมวยแห่มาชมกันแน่นขนาดสนามแทบแตก ระหว่างสร้างชื่อในแบบมวยไทยซ้ายฟ้าผ่าแผลงฤทธิ์ปราบยอดมวยยุคเดียวกันเกือบหมดไม่ว่าจะเป็นสุรชัยลูกสุรินทร์ประยุทธ์อุดมศักดิ์ ก็เลยเป็นเหตุให้หาคู่ชกยาก ต้องหันไปเอาดีทางมวยสากล ก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วได้ครองแชมป์ภาคตะวันออกถึงสองรุ่นคือมิดเดิลเวทและเวลเตอร์เวท นักชกต่างชาติก็เกรงขามซ้ายฟ้าผ่าของสมเดชมาก ขนาดนักมวยฟิลิปปินส์โทนี่อันเดเกอร์สูงใหญ่กว่าชนิดบังกันมิด ชั้นเชิงสากลเหนือกว่ามาก สมเดชไล่ชกผิดชกถูกจนถึงหกยกจนโทนี่ถอยไปติดเชือก โดนซ้ายฟ้าผ่าเปรี้ยงเดียวถึงขนาดล้มทั้งยืน คนดูลุกฮือทั้งสนามอย่างตื่นเต้นกับอานุภาพของซ้ายฟ้าผ่า ยอดมวยไทยคนเดียวที่เอาชนะสมเด็จได้ถึงสองครั้งสองครา ก็คือสมศรีเทียมกำแหง ซึ่งเป็นมวยจังหวะสาม เชิงชกก็คือถอยไปรอบรอบเวทีแล้วคอยดักถีบไปเสียหลัก แล้วดักชกดักเตะทำคะแนนไปเรื่อยๆทั้งที่รูปร่างสูงใหญ่แขนขายาวกว่าสมเด็จมาก วิธีเอาชนะซ้ายฟ้าผ่าก็คือถอยร่นอย่างเดียว ความขายาวถอยสองก้าวก็ห่างไปไกลลิบสมเด็จวิ่งเข้าใส่ก็ถูกถีบกระเด็นแต่แล้วก็ตามไปเตะไม่ปล่อยให้เข้าประชิดตัวได้ แพ้ไปหนแรกสมเด็จก็ขอแก้มือก็แพ้อีกเป็นคำรบสอง เนื่องจากสายฟ้าผ่านี่โดนชกลมวืดวัดไม่เข้าเป้า ตกเป็นฝ่ายแพ้คะแนนแบบมองไม่เห็นฝุ่น แต่สมศรีเทียมกำแหงไม่เป็นที่นิยมของแฟนมวยถึงแม้จะเอาชนะนักมวยเอกได้หลายคนเพราะว่าเป็นมวยเชิงสูงใช้ชั้นเชิงหลอกล่ออย่างเดียวชกไม่สนุก เอาแต่คอยถอยดักจังหวะสองจังหวะสาม ไอ้เรื่องแลกอาวุธแม่ไม้มวยไทยให้คนดูตื่นเต้นนี่ไม่เคยมีให้ใครเห็น ถึงแม้สถิติการชกจะสวยหรูแพ้ยากแพ้เย็น ชื่อเสียงก็ไม่โด่งดังติดปากแฟนมวย สมศรีรู้ตัวดีว่าขึ้นชกทีไรจะถูกโห่ฮาแสดงความรังเกียจทุกไฟ ก็พยายามปรับเปลี่ยนเชิงชกให้ถูกใจแฟนมวย คราวนั้นเป็นการขึ้นสังเวียนกับประยุทธ์อุดมศักดิ์มวยเอกโคราชเจ้าของฉายา สุภาพบุรุษจากที่ราบสูงผู้มีหมัดขวาหนักปานพเนินเหล็ก กล่อมคู่ชกสลบคากำปั้นมานักต่อนัก อันเป็นการให้ประยุทธ์แก้มือหลังจากสมศรีชนะคะแนนอย่างขาดลอยถึงสองครั้งแล้ว สามยกแรกสมศรีเทียมกำแหงยังอาศัยชั้นเชิงตามถนัด คือถอยแล้วก็ดักถีบดักเตะจังหวะสาม จนผู้ชมทั้งสนามโห่ไล่กันเกลียวกราว แม้กระทั่งพี่เลี้ยงยังอายแทนพอระฆังหมดยกสามดังขึ้นพี่เลี้ยงไม่ยอมขึ้นไปให้น้ำปล่อยสมศรีนั่งพักเหนื่อยอยู่ที่มุมคนเดียว ไม่มีใครดูแล ขึ้นยกสี่สมศรีก็ยอมเปลี่ยนเชิงชก เป็นบุกเข้าตะลุมบอลกับคู่ชกเอาใจผู้ชม หมัดขวาตรงซึ่งหนักปานพเนินเหล็กของประยุทธ์ก็คลำเป้าได้ถูก ทิ่มกระโดงคางเปรี้ยงเดียวสมศรีล้มคว่ำกับพื้นเวที กรรมการสับมือนับถึงสิบก็ยังไม่ฟื้นคืนสติ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสมศรีเทียมกำแหงเจ้าของฉายาม้ามืดก็รักษาเชิงชกแบบถอยยันป้าย ไม่เคยบุกเข้าแลกหมัดเท้าเข่าศอกกับใครอีกเลยจนกระทั่งแขวนนวมไปในที่สุด เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในยุคที่สนามมวยราชดำเนินเพิ่งก่อตั้งขึ้นใหม่ๆ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึงยุคกึ่งพุทธกาลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ผ่านมาเกินครึ่งศตวรรษแล้วครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยิน เจ้าแม่นิยมวัดบางสะแกนอกบ้างไหมครับ โดยทั่วไปแล้วคนเราเมื่อสิ้นชีวิต ร่างกายสังขารทั้งหลายก็ย่อมเน่าเปื่อยผุพังไปตามธรรมชาติดังคำว่าอนิจจังวัตสังขาราที่พระท่านว่า แต่ถ้าเราพบบุคคลบางคนซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพระภิกษุ ที่แสดงความอัศจรรย์ให้เราประจักษ์ในพระธรรม ด้วยการฝึกหัดจิตหรือว่ากรรมฐาน เมื่อท่านละสังขารก็อธิษฐานจิตให้ร่างกายไม่เน่าเปื่อยเสื่อมสลายไปดังที่เราได้รู้เห็นกันมามากมาย ทีนี้เรื่องน่าฉงนอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการตายแล้วศพไม่เน่า ทั้งที่ไม่เคยได้รับยากันเน่ามาก่อนจนหลายคนเรียกว่าศพมหัศจรรย์เรื่องนี้เป็นของหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ที่ไม่เคยได้บวชได้เรียน ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐาน แล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคท้องร่วงมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ หญิงสาวที่ว่าเนี่ยเดิมชื่อนางสาวนิยมนามสกุลชีวสุวรรณ บ้านเดิมอยู่ตรงข้ามกับวัดมอญหรือว่าวัดราชคฤห์ เกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นสาวสวย มีบิดาชื่อนายบุญยก อาชีพรับราชการ กล่าวกันว่านางสาวนิยมเป็นหญิงสาวที่รักการรำวงหรือว่าในสมัยนั้นเขาเรียกรำโทนอชอบเป็นชีวิตจิตใจ และเธอเคยได้รับการกล่าวขานว่าเป็นดาวเด่นเรื่องการรำโทนในสมัยนั้น จนใครก็ไม่อาจจะทัดเทียมได้ ชีวิตของนางสาวนิยมก็อยู่ดีมีสุขมาโดยตลอดจนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตอนนั้นเธออายุได้สิบเจ็ดปี เสียชีวิตลงจากการระบาดของเชื้ออหิวาตกโรค และด้วยความที่ทางวัดมอญใกล้บ้านเธอไม่มีป่าช้า บิดาของเธอก็นำร่างที่ไร้วิญญาณมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณี แล้วก็ฝากศพไว้ที่วัดบางสแกนอกแขวงตลาดพลูเขตธนบุรี ศพของนางสาวนิยมก็ได้ถูกเก็บรวมไว้กับศพอื่นๆซึ่งมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ศพในคราวนั้น ต่อมาเมื่อทำการล้างป่าช้าวัดบางสแกนอกเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นายบุญยกผู้เป็นพ่อก็ได้มาติดต่อกับทางวัดขอให้เก็บศพลูกสาวเอาไว้ก่อน เนื่องจากยังไม่พร้อมที่จะจัดฌาปนกิจตามประเพณี ซึ่งทางวัดเขาก็ยินดีที่จะเก็บรักษาให้ จนกระทั่งได้มีพิธีการล้างป่าช้าอีกครั้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม คราวนี้นายบุญยกไม่ได้มาติดต่อขอรับศพหรือว่าจัดการประการใดกับศพของนางสาวนิยม ทางวัดก็เปิดโลงศพโดยสัปเหร่อ ชื่อนายชมนามสกุลชูชื่น ในการเปิดโลงศพโลงอื่นๆนั้นสัปเหร่อก็ได้พบศพที่มีสภาพเน่าเปื่อยผุพังไปตามกาลเวลา จนกระทั่งมาถึงศพของนางสาวนิยม กลับปรากฏว่าสภาพศพไม่เน่าเปื่อยเหมือนกับศพอื่นๆ จนสัปเหร่อชมถึงก็ต้องร้องอุทานออกมาดังๆด้วยความตื่นเต้นบอกเฮ้ยยังดีอยู่นี่ เท่านั้นเองบรรดาสัปเหร่อที่มาร่วมงานในงานล้างป่าช้าก็แห่เข้ามาห้อมล้อมดูสภาพศพของนางสาวนิยม พร้อมกับนำความเข้าแจ้งต่อเจ้าอาวาสวัด จากนั้นก็มีการประชุมกันระหว่างวัดกับกรรมการ ซึ่งมีทั้งชุดที่เป็นคนไทยและชุดที่เป็นคนจีน กรรมการวัดชุดจีนเชื่อว่านางสาวนิยมต้องเป็นผู้ที่มีบุญมาเกิด สภาพศพของเธอจึงไม่เน่าเปื่อยขอให้ทางวัดเก็บรักษาไว้ แล้วก็นำเธอมานุ่งชุดขาวแล้วก็เก็บไว้ตรงบริเวณมุมด้านขวาของเมรุวัด ปรากฏว่าประชาชนที่ทราบข่าวในครั้งนั้นต่างก็ให้ความสนใจแตกตื่นมาชมมากราบมาไหว้กันแน่นขนาด เมื่อคนมากราบไหว้มากขึ้นทางวัดก็ย้ายร่างของเธอมาไว้ที่ศาลาข้างเมรุ แล้วต่อมาก็สร้างศาลให้เธออยู่ใกล้กับเมรุของวัด พร้อมกับให้ชื่อว่าศาลเจ้าแม่นิยม ด้วยความเฮี้ยนของเธอซึ่งเล่ากันไม่รู้จบ เช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งเธอไปเข้าฝันชาวจีนคนหนึ่งที่อยู่ใกล้วัดว่า ให้ถ่ายรูปของเธอไปบูชาแล้วจะร่ำรวย ชายชาวจีนคนนั้นก็ปฏิบัติตามซึ่งต่อมาเขาก็ร่ำรวยทันตาเห็นเรื่องนี้คนที่อยู่ในละแวกวัดในทราบกันดี คนส่วนมากที่มากราบไหว้และอธิษฐานขอในสิ่งอันพึงปรารถนา พอสำเร็จสมหวังก็มักจะนำสิ่งของเครื่องใช้มาทำการแก้บนกันมากมาย มีทั้งเสื้อผ้าผ้าซิ่นกางเกงนาฬิกาข้อมือแหวนสร้อยคอทองคำแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย สำหรับเครื่องประดับที่เป็นทองคำนั้นเมื่อทางวัดได้ทำการสร้างถนนเข้าวัดแต่ขาดปัจจัย ก็มาจุดธูปขอเอาไป เพื่อจะนำไปขายใช้เป็นงบประมาณในการสร้างถนน รวมน้ำหนักทองคำในครั้งนั้นประมาณสิบสองบาท นอกจากนั้นก็ยังมีเครื่องสำอางรองเท้าหรือแม้แต่ขนตาปลอมก็ยังมีผู้นำมาถวายแก้บน จนทางวัดถึงกับต้องจุดธูปขอแล้วก็นำมาขายทอดตลาดหลายครั้งหลายคราวเนื่องจากมีจำนวนมากมายจนหาที่เก็บไม่ได้ ปัจจุบันศพไม่เน่าเปื่อยของนางสาวนิยมนี่ยังคงตั้งอยู่ภายในศาลที่วัดบางสแกนอกซอยเทิดไทยสามสิบสามแขวงตลาดพลูเขตธนบุรี ภายในศาลเจ้าแม่นิยมนี่หากว่าท่านเดินทางไปก็จะได้พบกับศพของหญิงสาวสภาพแห้งมีแต่หนังหุ้มกระดูก แต่งกายด้วยชุดไทยบรมพิมานสีทอง มีสบายผ้าเฉียงศีรษะสวมมงกุฎยืนอยู่ภายในตู้กระจก ซึ่งมี ชาวบ้านมากราบไหว้เรื่อยมาจนกระทั่งทุกวันนี้เจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับ เรื่องราวชวนอัศจรรย์ใจเกี่ยวกับกรณีคนเสียชีวิตไปแล้วแต่ร่างกายไม่ย่อยสลายไปตามธรรมชาติ หรือว่าที่เรียกติดติดปากว่าศพไม่เน่านั้นจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปชี้ชัดว่าสาเหตุแท้จริงนั้นเกิดเพราะอะไรกันแน่ ในทางวิทยาศาสตร์ก็มีคำอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ ส่วนผู้ที่เชื่อในเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ก็ก็ยังคงเชื่อตามความคิดของตัว อ่า ว่าการที่ศพไม่เน่าสังขารไม่ย่อยสลายนั้นเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์ มันก็เลยจึงยังดูเป็นสิ่งลึกลับดำมืดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ มีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง ที่เป็นเรื่องกล่าวขาน เล่ากันมาเนิ่นนานและแม้ทุกวันนี้ก็ยังมีผู้คนอีกไม่น้อยที่เชื่อว่ายังคงมีปาฏิหาริย์อยู่ โดยเฉพาะชาวบ้านใกล้วัดเทวราชกุญชรย่านเทเวศกรุงเทพเนี่ย เป็นที่รับรู้กันดีมาโดยตลอดในอดีตเมื่อหลายปีก่อนว่ามีศพไม่เน่าไม่เปื่อยที่มักจะดลบันดาลโชคลาภ ให้กับผู้คนที่เข้าไปกราบไหว้เสมอ มีชาวบ้านเดินทางมาขอเลขเด็ดกันจำนวนมากมายในสมัยนั้นนั่นก็คือศพของนางพวงบุญคง หรือที่ชาวบ้านคุ้นเคยกันดีในนามแม่พวงซึ่งตายมาแล้วเกือบห้าสิบปีแต่ร่างกายกลับยังไม่ย่อยสลาย ในยุคนั้นศพไม่เน่าเปื่อยของนางพวงที่มักจะให้โชคลาภแก่ชาวบ้านเสมอเนี่ย ถูกบรรจุอยู่ในโลงแก้วอย่างดีมีแผ่นทองคำเปลวแปะติดไว้ทั่ว จนแลดูเหลืองอร่ามตั้งอยู่ในศาลาบริเวณด้านข้างพระอุโบสถ ที่หน้าศพก็มีธูปเทียนสำหรับกราบไหว้มีติ้วใช้เขย่าหนึ่งกระบอก นอกจากนั้นก็มีเครื่องสำอางน้ำยาล้างเล็บแป้งหอมมองเล่ยะน้ำอบไทยดินสอพองน้ำหอม และก็ผ้าถุงหลายชิ้นที่ชาวบ้านนำมากราบไหว้บูชา ซึ่งถ้าหากว่าใครเคยเดินทางไปกราบไหว้ศพมหัศจรรย์ของแม่พวงแล้ว ก็มักจะได้พบสิ่งของดังกล่าวที่ว่าเนี่ยอยู่เสมอ จากการเปิดเผยของป้านิดแม่ค้าสูงวัยที่อยู่ใกล้ๆกับวัดนั่นแหละ ทำให้ทราบว่ายายพวงหรือว่านางพวงบุญคงเนี่ยเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น มีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างวัดเทวราชกุญชรมานานหลายปี เมื่อนางพวงได้เสียชีวิตลงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สามีแล้วก็ลูกๆก็นำศพมาไว้ที่วัดนี้อันเป็นวัดที่นางพวงชอบมาทำบุญ โดยศพนางพวงถูกเก็บไว้ที่ป่าช้าของวัดซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตโชติเวชต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เกิดน้ำท่วมกรุงเทพครั้งใหญ่ วัดก็ถูกน้ำท่วมอย่างมาก กระทั่งคืนหนึ่งผีนางพวงไปเข้าฝันพระเจี๊ยบ พระเจี๊ยบนี่ปัจจุบันลาสิกขาบทไปแล้วว่าให้ช่วยเอาศพออกจากป่าช้าด้วยเพราะว่าถูกน้ำท่วม พร้อมทั้งยังบอกเลขเด็ดให้พระเจี๊ยบเป็นการตอบแทน เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นพระเจี๊ยบก็ชวนเด็กวัดไปย้ายโลงศพที่เก็บไว้ในป่าช้ามาไว้บนศาลาเป็นการชั่วคราว หลังจากที่เปิดโลง ก็พบว่าทุกโลงศพนี้เน่าเปื่อยหมดยกเว้นศพนางพวงที่ยังมีสภาพเหมือนเดิม เพียงแต่เนื้อหนังบางแห่งยุบลงไปเท่านั้นเอง ส่วนพระเจี๊ยบก็นำเลขที่นางพวงบอกให้ในฝันนี่ไปซื้อหวย ปรากฏว่าหวยออกตรงกับเลขที่ผีนางพวงบอก หลังจากนั้นมาชาวบ้านก็เดินทางมาเสี่ยงโชคที่วัดอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้วันหวยออกเนี่ยคนจะมาหานางพวงกันเยอะ นี่คือความเป็นมาเกี่ยวกับตำนาน ศพมหัศจรรย์ของยายพวงซึ่งเคยเป็นที่โจทย์ขานเลื่องลือเป็นอย่างมากเมื่อหลายปีก่อน ปัจจุบันศพนางพวงนี้ได้รับการทำพิธีฌาปนกิจไปแล้ว คงเหลือไว้แต่เพียงรูปปั้นของนางพวงที่ทางวัดก็ปั้นขึ้น แล้วก็นำไปตั้งไว้ภายใน อุโบสถเพื่อให้คนที่ยังคงความเคารพนับถือในตัวนางพวง ได้มีโอกาสเข้าไประลึกถึงท่านหากมีโอกาส และแม้แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เดินทางไปขอโชคลาภเลขเด็ดจากรูปปั้นของแม่พวงบุญคงณวัดเทวราชกุญชรนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆก็เอามาเล่าสู่กันฟังครับวันนี้